กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะฮะ มา วันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดโคราชครับ มาดูรถบัสครับ โอ้โห อุ้ย สองคันเลยเหรอ อุ้ย นี่ฮะเจ้าของ มีสองคันเลยเหรอ น่าจะซื้อใหม่ แกซื้อใหม่คันหนึ่งแล้วก็อีกคันนี้น่าจะปล่อยออกนะครับ นี่คันนี้เป็นรถบัส คันไหนอะ คันนี้ครับ
หนองหญ้าปล้อง
หนองหญ้าปล้อง นี่ครับคันนี้เลย เป็นรถบัส 8 เมตรครับ ยาง 825 ช่วงล่าง KM นะฮะ โอ้ มีหลังคาด้วย ฮะ อะไรนะ
อะไรมา
ไป เดี๋ยวมาดูกันครับ คันนี้ อึ๊บ สวัสดีครับผม นี่บ่ซื้อใหม่คันนี้บ่
ครับ ซื้อ
สวัสดีครับ โอ้ 12 เมตร ปาเตเน่
ตัวนี้ 10 เมตรครับ
10 เมตรบ่ นักเรียนเพิ่มบ่
เพิ่มมาหลายเติบอยู่
รถสายใด
สายเดียวกันนะครับ แล่นบริษัทเดียวกัน
โอ้ บริษัทเดียวกัน ตัวนี้มันก็มีเส้นทางของมันอยู่แล้วดิ นี่แหละ ซื้อเขาก็ซื้อทั้งเส้นทางตัวเนาะ
แม่นครับ เพราะเขาก็แล่นได้เลยล่ะ
แม่น ครับ แค่โอนเป็นชื่อเขาซื่อ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็มันก็บ่ได้ถอนแล้วซั่น แม่นบ่
ก็บ่ต้องถอนแม่นบ่
เออ เพราะว่าตัวนี้มันมีเส้นทางของมันอยู่แล้วไง
เขาแค่ว่าเปลี่ยนชื่อซื่อ เขาก็
แม่นครับ เปลี่ยนชื่อเลย เพราะว่าเส้นทางเขาก็ใส่ตัวนี้ 10 ตัวนี้อยู่แล้วไง แค่โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อเขาซื่อครับ ผมมาซื้ออยู่บ้านไหนวะ อยู่บ้านก่อนฮอด รถสีเหลือง
อ๋อ คันเคยเห็น เขาเคยเห็นอยู่แล้วมั้ง รถคันนี้ เป็นรถแล่นเทียนแม่นบ่
แม่น สีเหลือง ลากเมือเฮือนหักเคิ่ง <laughs> มันผุหลาย
สีเหลือง
สายเมืองพล หนองหญ้าปล้อง บ่เคยได้นะ สายนี้หรือ
มันมีคันหนึ่งเป็นเมืองพลโนนคา
อ๋อ ครับ
อยู่ไปเสียวก้อน อยู่กกคำสา เมืองพลไหมครับ
ครับผม อ๋อ มันถึง 8 ไหมเนี่ย ภาษีเพิ่งขาดนะครับ ทรงสูง 6 เมตร แต่ทรงสูงครับ โบราณ ดูตาไฟหกตา นี่ ผ่านมีนา 66 ภาษี อันนี้คือเขาจะซื้อกันแบบสองราคานะครับ แบบว่าเขาจะถอนประกอบการให้หรือไม่ หรือว่าจะเอาตะเล่มไปอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้รถมันไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะฮะ มีแต่ไปทำร้านอาหารร้านกาแฟ แต่เครื่องมันเป็นเครื่องของฮีโน่ KM KM ทั้งดุ้นครับ ตัวนี้นะฮะ KM ทั้งดุ้นเลย แต่ตัวนี้ โอ้ เป็นช่วงล่างรถกระบะเลยมั้งเนี่ย เอ้ย ช่วงล่างรถหกล้อเลยนะครับ มีแหนบช่วยด้วย นี่ฮะ KM ตัวถังสูงมาก ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับคันนั้น
ไหนคะ
คัน
คันเนี้ย
อ่ะ
16
160,000 โอ้ เครื่องยัง
อันนี้เครื่องอะไรเนาะ
บอสตัวนี้
ไม่รู้เครื่อง
บ่ <laughs> บ่ เอ้ย มันคือดากกระดก สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เป็นตัวถังผุหมดแล้วครับ นะฮะ แต่ผสมผสานเหล็ก โอ้โห ไปท่อแต่งเลย คัสซีก็มีผุครับ มา ผมเสียดายคันหนึ่งนะครับ เครื่องเดียวกันนี่แหละ เป็นเครื่องรุ่นเดียวกันนี่แหละนะฮะ เขาไปขอซื้อเครื่องนะครับ เครื่องรับประกัน ขายไป 25,000 โดนตีกลับมาครับ โอ้ เสียดายรถนะครับ น่าจะเอาไว้ขับเล่น ขับย้ายทำร้านอาหารร้านกาแฟ น่าจะดี แต่อันนี้ยกเครื่องออกมาแล้ว โอ้โห ขายไม่ได้เลยครับรถ พื้นเหล็ก เง่าแต่น้อย โอ้ พื้นเหล็กทั้งรุ่น เครื่องยัง เออ เครื่องฮีโน่รุ่นไหน ฮะ แหม พื้นเหล็กครับ มันยกสูงขึ้นมากครับ ดากกระดกครับวะ ดูนี่ พัดลมมีตัว สามตัวเอง โอ้โห เก่ามากครับ ฮะ บ่ต้องเบิ่งก็ได้ บ่ต้องเบิ่งดอก รถมันสภาพมัน
ดูสภาพซื่อบ่
เออ เบิ่งเครื่องอะ
ที่ร้อย
ฮะ สภาพเบิ่งเครื่องอะ มันปัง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  มาเผาหัวดิ นี่ DQ 100ครับ DQ DM 100ครับ สภาพเครื่องจะคล้ายๆ กัน
คิวร้อย
ติดเกียร์ป่ะ ฮะ
คันเร่ง
อ๋อ จะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอกแป๊ก
แป๊กตัวใต้ เดี๋ยวกระเพาะมันติดเผาหัว
โอ้
เผาหัวบินใส่
ตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีพาวเวอร์นะครับ รุ่นธรรมดา สไตล์ของเครื่องครับ ปัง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  เครื่องพวกนี้สไตล์แบบนี้นะครับ เกียร์เดิมเหรอ ครับน้องเมย์ โอ้โห เปลี่ยนกองใหม่ครับ KM ยาวครับ ยาวแต่ทรงเล็กเนี่ย KM อยู่ประมาณ 7 เมตร 7-8 เมตร 7 เมตรกว่า โอ้ ทรงสูง โอ้ 8 เมตรแล้วมั้งนี่ อันนี้ โอ้ ได้ปะเหรอ โอ้โห เสียงท่อ รถเขาวิ่งนักเรียนอยู่นะครับ น่าจะนักเรียนน่าจะเพิ่มก็เลยทำให้ได้เปลี่ยนรถ แต่ดากนี่ทำไมกระดก <laughs> นะฮะ เหมือนรถอินเดียเลย เหมือนรถพวกไอ้ปากีสถานว่าอะไรนะ ยกดากกระดกนะฮะ ดูช่องตรงล้อนะ ซุ้มล้อนะ เอาหัวเข้าไปได้เลย ถ้าข้างหน้าต่ำๆ รถก็ได้สเตนเลสครับ แต่สีไม่ค่อยสวยครับ พวกเหล็กพวกอะไรแตกหมดแล้ว รถอยู่ขอนแก่น แต่คนอยู่โคราชครับ อันนี้ ฮะ อ๋อ อยู่ฝั่งไหน ขอนแก่นหนองหญ้าปล้อง เปิด เออ ใส่ถุงมือคือ โอ้ ฮอดบ้านพอดี
เติมมาเติมมาเท่าไหร่แล้ว
เหรอ เต็มถังเลยบ่ ถังใหญ่บ่ เบิ่งถังเนี่ย เบิ่ง อย่าบอกได้เป็นเติมตอนนั้นนะ ถังน้อยๆ หนึ่ง โอ้ เต็มถังว่าซั่น
น้ำมันฮีโน่
ขับไปฮอดสองพี่น้องน้ำมันเบิด โอ้ย ตายเลย อ่ะ มาคุยราคาครับทีนี้นะฮะ ราคาคร่าวๆ ก็รู้มาบ้างนะครับ แต่ยังไม่แน่ชัด เพราะว่ารายละเอียดยังไม่แน่ชัดนะครับ ดูตาไฟอันนี้น่าจะหาไม่มีขายแล้วนะฮะรุ่นนี้ เครื่องดีอยู่ครับ แต่ไม่รื้อนะ ตัวนี้จะเอาไว้ ไม่รื้อเครื่องแล้วนะฮะคันนี้ พุทไธสงขนส่ง น่าจะถอนได้อยู่มั้งนะฮะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเขาไป แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ด้วยครับผมนะฮะ